นายอิทธิศักดิ์เห็นใจชนผู้บริหารบริษัท PKM ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายวาทิตธนาวรัตนนท์และนายทวัชชวลิต นักศึกษารุ่น 1 2 และ 3 จากคณะวิทยาศาสตร์ สาขากัญชาเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้ร่วมกันแถลงถึงการจัดงาน มหกรรมกัญชง กัญชา ราชาสมุนไพรแอดศรีราชา ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้ ที่ชั้น 1 ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เพื่อต้องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้ถึงประโยชน์ของกัญชา และลบภาพเดิมที่กัญชาคือยาเสพติด ซึ่งในวันนี้กัญชายังเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนไทย เนื่องจากผลการวิจัยที่มีมานานกว่า 40 ปี ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกา และจากหลายประเทศแถบยุโรป ที่ยืนยันตรงกันว่าสารสกัด CBD และ THC สามารถใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และยังต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอาง รวมถึงเครื่องดื่มที่มีมูลค่านับแสนล้านบาทได้ ทั้งนี้งานมหกรรมกัญชงกัญชาราชาสมุนไพรแอดศรีราชา จะมีการเปิดบูธต่างๆ มากถึง 24 บูธที่จะให้ความรู้กับผู้ร่วมงานอาทิ การขออนุญาตปลูกกัญชา การแนะนำการปลูกตั้งแต่เรื่องของการผสมดิน และการทำโรงเรือน ให้ความรู้จากทีมกัญชาเวชศาสตร์ ผู้ประกอบการโรงงานซึ่งทำ OEM ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ทำจากกัญชา อาหารและเครื่องดื่มเกี่ยวกับกัญชา ผู้ดำเนินธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับเครื่องดื่มที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบ โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกัญชาตลอดระยะเวลาของการจัดงาน ซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงานนี้ ก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วย
สำหรับงานแถลงข่าวนะครับ การจัดงานมหกรรมกัญชากัญชงณศรีราชา ราชาสมุนไพรครั้งนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ 9 กุมภาถึงวันจันทร์ที่ 14 กุมภาณศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คชั้น 1 ลานโปรโมชั่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับของการจัดงานในครั้งนี้ในภาคตะวันออก ซึ่งเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้มามีส่วนร่วมในการรับรู้นะครับ ของสมุนไพรกัญชงและกัญชา สมุนไพรไทยที่ได้รับ มาตั้งนานนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณล้นเหลือในภาคของธุรกิจ และมีการนำเสนอนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต่อยอดธุรกิจ ทางการแพทย์นะครับ การจัดมหกรรมในครั้งนี้ทางทีมนักศึกษาภาควิชากัญชาเวชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ รุ่นที่ 1 รุ่นที่ 2 รุ่นที่ 3 ซึ่งมีส่วนร่วมในการเป็นแม่งานในครั้งนี้ของเทศบาลเมืองศรีราชา โดยนายกปื๊ดนะครับ ซึ่งเป็นท่านหนึ่งที่เป็นนักศึกษาหลักสูตรกัญชาเวชศาสตร์ และได้รับนำเอาสมุนไพรกัญชา มาใช้เพื่อทางการแพทย์ในการรักษาตัวเองด้วยนะครับ
ตลอดการจัดงานทั้ง 6 วันทางทีมผู้จัดได้สรรหากิจกรรมต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าครบทุกรสทั้งการเสวนาให้ความสำคัญ ความรู้กัญชงกัญชา ให้การเริ่มปลูกการขอใบอนุญาตในการปลูกการนำไปต่อยอดธุรกิจนะครับแล้วก็มีเคสโชว์ในการนำกัญชามาประกอบอาหารเมนูต่างๆ หรือนำไปผสมกับเครื่องดื่ม